ทางไหนเร็ว
นั่นแหละตรงตรงไปเรื่อยๆตรง
ไปเรื่อยๆ ทางไหนเร็วไปทางนั้นแหละ ไหนดูดิ
อะไรนะโกลเด้นเนี้ย
ไปเล่นเพจ
ก็เล่นเพจก็เล่นเพจ กลับรถนะ
กลับรถครับกลับรถ
ติดตามข่าวต้นชั่วโมงกับดิฉัน
กลับรถนะ
กลับรถครับ
เรมณีภูมิเพิ่ม
เริ่ม
นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติกล่าวว่าระบบการแจ้งเตือนผ่านสื่อบรอดคาสต์หรือ
ขับรถ ก่อนสิบเอ็ดนาที ตัดอยู่
ซี บี มีความพร้อมใช้งานก่อนใช้งานจริง จะมีการจัดทดสอบใน สาม ระดับ เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง จะสามารถแจ้งเตือนได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความแม่นยำ โดยจะทดสอบ สาม ครั้งแบ่งเป็น สาม ระดับ ครั้งที่ หนึ่ง ในวันที่ สอง พฤษภาคม เวลา สิบสาม นาฬิกา จะเป็นการทดสอบระดับเล็ก ส่งแจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ ห้า จังหวัด บริเวณศาลากลางจังหวัดเชียงราย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ศาลากลางจังหวัดสงขลา และอาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคาร เอ และอาคาร บี ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สอง จะทดลองส่งสัญญาณในวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม เวลา สิบสาม นาฬิกา เป็นการแจ้งเตือนระดับกลางในระดับ ห้า อำเภอ คืออำเภอเมืองลำปาง อำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี และเขตดินแดน และการทดสอบส่งแจ้งเตือนในระดับสูงสุดในครั้งที่ สาม จะดำเนินการในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบสาม นาฬิกา เป็นการทดสอบระบบใหญ่ โดยสื่อบรอดแคสต์จะแจ้งเตือนในรูปแบบเต็มพื้นที่ระดับจังหวัด
เข้าตรงกรุงเทพเนี่ยพี่แตนแล้วพี่จะออกทางโน้นอ่ะ
เออ
ห้า จังหวัด คือจังหวัดเชียงใหม่ อุดรธานี พระนครศรีอยุธยา นครศรีธรรมราช และกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้การแจ้งเตือนผ่านสื่อบรอดแคสต์จะส่งตรงเข้าโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องที่อยู่ในพื้นที่ทดสอบ
ตรงไปเรื่อย
และจะมีสัญญาณดังขึ้นแม้โทรศัพท์จะปิดเสียงและเมื่อเสร็จสิ้นการทดลองระบบทั้ง
วันหลังต้อง ย้ำให้เหล็กละ
สาม ครั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะดำเนินการทดลอง
มัน ไปอยู่ข้างตีนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
เออ
ระบบในระดับ
งง
ก็ยังงงอยู่นะ
ประเทศทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพร้อมกันต่อไป
ไหมเนี่ยงงอยู่นะเนี่ย งงอยู่
นางอรมนทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวง
ๆเอาไป
เออนะ
พาณิชย์ ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเปิดเผยว่าไตรมาสแรก
พี่พี่ลองคิดให้ดีเราไม่เคยทำแบบนี้นะแม้กระทั่งพี่เคลียร์พี่ก็ไม่เคยเคลียร์แบบนี้หรือเปล่า แล้วนี่มัน
หรือ
มีการ
คิด
หรือ
อนุญาต
เองหรือ
พี่เคลียร์
ให้คน
เปล่าวะ
ไปแบบมึน
ต่างด้าวเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจใน
ไต
เออ
ๆ <coughs> ต้องตีข้างล่างเพราะว่าข้างบนมันต้องเห็นลิ้นชักเรียบเพราะว่ามันชนกับท็อปเห็นปะ
ประเทศไทยภายใต้พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำนวนสอง
พยายามคิด
เออถ้า
ร้อยเจ็ดสิบ
นะว่า
ถ้าเป็น
สองราย
น่าจะเคลียร์
อย่างนั้น
เป็นการลงทุน
งั้น
คุณก็เป็น
ผ่านช่องทางการขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว
เพราะงั้นมันจะดูแหว่งดูแปลกนี่ป่ะ
จำนวน หกสิบแปดราย
<coughs> เวลาเปิดจะ
ใช่เหรอวะ
และการขอหนังสือรับรองการ
ก้มแล้วก็ดึง
ด้านอื่นทำไมมีได้อ่ะ
ประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว จำนวน สองร้อยห้าราย
มันอยู่ใต้ท็อป
รวมเงินลงทุนทั้งสิ้น
อันนี้มันชนกับท็อปไง
สี่หมื่นเจ็ดพันสามสิบสาม ล้านบาท
แล้วก็เป็นเฉียงแหว่งลงไป
เออไม่รู้จะหาวิธีเอาอ่ะพี่วันหลังเขาก็ต้องมีแบบ
อะไรหาวิธีเอาอะไรก็เคลียร์ไปแล้วคราวหน้าก็คืออยากเคลียร์แบบนี้
คือหมายถึงว่า ครั้งหน้าก็หาวิธีเอาว่าแบบคือไม่ใช่พี่ไม่เคลียร์หรอกเพราะว่ามันคงคิดเงแล้วแหละ
ปวดหัว ไม่
เออ ถ้าชนท็อปนี้มันข้างบนไม่ได้ก็ข้างล่างอะไรเงี้ยก็ต้องก้มไปเปิดเอาแต่ลืมไปว่าตีนมันก็เตี้ยใช่ไหมห้าเซนเอง
โอ้โคตรเตี้ยเลยพี่
ไม่ <coughs> รู้จะเกี่ยวยังไง
เป็นเราก็เราก็ดึงลำบากนั่นน่ะ
ตรงตรงไปได้ไหมครับ
ก็มาให้เข้าซอยจริงจะเอาไงเนี่ย
ก็นี่เนี่ยซ้ายมือนี่แหละอ้วน
คุยกันหรือยังเนี่ย
คุยกันแล้วเพราะอะไรครับ
เจ็บเอาเร็วที่สุดอย่าเจ๊จะไปติดทำไมล่ะ
เออ อันนั้นก็ต้องไปรอยูเทิร์นอีกใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวปึ๊บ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 ออก
สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งสิบปีซ้อนพลังของ
นี่เรียกว่า
ซอยลัดเนี่ยเดี๋ยวก็โผล่แล้วเจ๊
ร้านจ้าจ้า
ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี สุขภาพผิวดูดีขึ้นได้จริงๆค่ะมอเตอร์โชว์โชว์รูมมาสด้ามอเตอร์โชว์โชว์รูม
ยาฟอคนหญ้าหญ้าอ่อน
ไหนยากอ่ะ
วัวมอมอมอ
มอมอมอ
พี่ลองเอาบัตรเครดิตลองรูด เช็คดู
รุ่นอะไรนะ
ค่าเรียนอ่ะ
เออต้องจ่ายแล้วใช่ไหม
เออ
อ่าเดี๋ยวลองรูดดูเพราะว่าวันนั้นเปิดด้วย YouTube ไปแล้ว
ในเวลาจองทันทีฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
จะหาทำไม
เนี่ยคุยกัน
ตกลง
เน็ตเวิร์กครับ อย่างเป็นทางรายการเท่านั้นเป็น อย่างเป็นทางรายการเท่านั้น
พร้อมใจเลือกคนที่เข้าถึงชุมชน เลือกคนที่เข้าใจปัญหา โอกาสดีที่เสียงของเราจะสร้างชุมชนที่เราต้องการ สิบเอ็ด พฤษภาคม
พี่ถ้าเราจะตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วนะ
หึ ยังไง
ทุกอย่างดอกทุกอย่างมันออกหมดเลย
งามทุกต้น
ใช่พี่ดอกดอกที่มันไม่เคยออกมันออก
ยันเอางี้
ให้
อ่ะ
ข้างโอ่งน้ำอ่ะกวักมรกตอ่ะพึบเลย
ส่งอะไรมา
รับฟังข่าว
ต้นเดิมอ่ะตอนแรกมันหงอยหงอย
เออไม่ไม่ไอ้ต้นนั้นออกพี่ต้นที่ดอกขาวออกดอกอีกออกอีกดอกหนึ่งนะ
ไม่เราพูดถึงทุกต้นซึ่งไอ้กวักมรกตหงอยหงอยยัง firm เลย
เออแล้วก็ต้นอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะไอ้ต้นต้นอะไรนะ
ฮะ
ต้นมันไม่ใช่มะนาวอะไรวะต้นส้มจี๊ดอ่ะ ออกดอกครึบเลยอ่ะ
มัน drop ไปช่วงหนึ่งเลยนะ
คือตอนนั้นอ่ะที่มดส้มไปสอบอ่ะทุกอย่างมันเหี่ยวเฉามากเลย
นะ
อันเดี๋ยวไอ้ขนุนออกอยู่ดีๆก็ร่วง ร่วงหมดต้นเลยพี่ไม่เหลือเลยอ่ะ
อืม
เด็ดสุดคือปลาตายนี่แหละเด็ดเด็ดสุด
เออ
ๆจะไปสอบแล้วปลาตายพี่คิดดูดิ
ตอนนี้เป็นไงว่ายกันสนุกสนานเลยสี่ตัว
กระต่ายชินาริน
เออ ขนาดทิ้งไว้สองอาทิตย์สงกรานต์นะกลับมาใช้น้ำใส
พี่มานี่เอ๊มาดู
งงวะ
<laughs> เอ๊มาเปลี่ยนสายน้ำไงเอ๊มันตักน้ำเดิมทิ้งที่แต่
แล้วก็เติมน้ำใหม่
เติมทำของเขาใช่
ไม่แล้วพี่ย้ายที่ด้วยซึ่งไม่โดนแดด
อ่าเป็นไปได้
มันจะไม่มีตะไคร่
ใช่
ใสแนวทุกทีขุ่นคักแล้วช่วยด้วยอย่างนั้นนะ
ใช มาถึงสงกรานต์ทุกทีนี่แบบ
โอ้ยลอยคอกันแบบ ทั้งแมงสาบนะ
อ่า
อันนี้มาแบบ อยู่ได้เลยยกเว้นห้องเจ็ตเท่านั้นเอง แล้วแล้วยังไงก็ได้นอนห้องตัวเองแล้ว
เหม็นไหมอ้วน
ไม่เหม็นเลยไม่ตอบเลย
หอมมากบอกเลย
ไม่ตอบเลย
บ้า ยืมบนอะไรยืมมาต้องโก
บางที บางทีถ้าคนอื่นจะจับของตัวเองนี่โอ้โหแทบจะอกตายเลย
เอาง่ายๆล่าสุดเอาอ้วน ไม่ต้องอื่นไกลเอาอ้วนทิ้งเนี่ยหยิบจิ้นส้มเนี่ย
อืม
เห็นไหมโกแยกแล้วเนี่ย
ไอ้ส้มไอ้มดส้มกินกินส้มกับทุกวันเลยนี่
อร่อย
ตอนนี้ใครแชร์แล้วนะคะ บอกด้วยรายงานด้วยนะคะ
นะฮะ
ครับ
รายงานด้วยนะฮะ
หลังไมค์ทางศูนย์สองสี่สี่
เขียวแล้วเห็นไหม
ไม่ครับ
เชื่อหมาม้าไหม
ไม่ต้อง
จะตรงไปทำไม
เลย พอแล้ว
เร็วฮอนด้า
เราไม่ซื้อแล้วจัง
เลิกครบ
จัง
อะไรแพง
จัง วอนโว่เลย
เจ๊แต่คราวนี้ไปตัดกับพี่พีดีกว่าไปมอกกบดีกว่า
ไม่ได้
เร็วแล้ว
ได้ปะ
รอนอ
รอนอคืออะไร ลาดหน้า
ร้านนาค่ะคุยกัน
เออน้องเจ๊จะกินอะไรมาจะไปสั่งให้เนี่ย
เราไป
กลางวันอ่ะ
เราเราจะไปสั่งด้วยกัน
เออไปสั่งด้วยกันเลยจะทันไหมตอนนี้เก้าโมงเจ็ดนาที
ทันอยู่ทันอยู่
ไปสั่งด้วยกัน
ทันอยู่
ทันอยู่สั่งสั่งสั่งแล้วก็ไปเรียน <coughs> เดี๋ยวจ่ายค่าเรียนให้
ขอเฉลยก่อนได้ไหม เมื่อ ชั่วโมงที่แล้วลืมเฉลยไป ว่า คนไทยนิยมใช้รถสีอะไรมากที่สุด อันดับหนึ่งก็คือสีขาวนะจ๊ะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์จ้ะ สี อันดับสองก็คือเทา อันดับที่สามก็คือดำสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เอาขอหน่อย
สี่ก็คือน่าจะบรอนซ์เงินนั่นแหละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และห้า นะคะนั่นก็คือ สีแด
เออ
ง นี่คืออันดับนะคะสี รถนะคะที่คนไทยนิยมใช้มากที่สุดอ่า ใช้รถสีอะไรมีหลายคนส่งมาด้วย บางคนแบบชอบสีขาวอะสีบรอนซ์ก็มี สีดำผมก็ชอบ สีแดงแรงฤทธิ์มันก็ได้นะดีเจกระต่าย ได้หมดทุกสีเลยคุณฟัง แต่จะบอกได้เลยว่าสีที่ดีเจใช้จะเป็น สีเทานะคะเป็นบรอนซ์เทา ชอบยี่ห้อนี้ด้วยค่ะ กับมาสด้า เข้าลูกค้าเลยละกันไหนๆก็จั่วเรื่องรถมาแล้ว ช่วงนี้นะคะ Mazda Super Offer ค่ะ สุดยอดข้อเสนอใหญ่นะคะ โดนใจทุกคนค่ะ ข้อเสนอมอเตอร์โชว์นะคะ ถึงวันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบข้อเสนอจาก Mazda Super Offer นะคะ ให้คุณเป็นเจ้าของรถยนต์ Mazda ง่ายๆทุกรุ่น เลือกรับส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ หรือดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance ด้วย พิเศษเจ้าของรถ Mazda และครอบครัว ออกรถใหม่ฟรีบัตรน้ำมัน มูลค่าสูงสุด สามหมื่น บาท จองรถในงาน สามพัน บาท แล้วก็ออกรถภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ รับฟรีเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์นะคะ เป็นชาร์ปค่ะ รุ่น ไอ จี เอ็น เอ็กซ์ สองบี
ปอด
นะคะ มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย พบกับข้อเสนอมอเตอร์โชว์กับ Mazda Super Offer ค่ะ ที่บูธ Mazda ในงานมอเตอร์โชว์และโชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ เงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนดค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมที่
อืมตามอยู่
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู